กาแฟค่ะ แต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนแล้วก็ FC ใหม่เก่านะคะ วันนี้พี่ปาพามาอยู่หลังบ้านแต่เช้า เมื่อคือเช้าวันเสาร์นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ เช้าวันเสาร์ที่เมืองไทยก็น่าจะเป็นกลางคืนแล้วนะคะ เวลาเราห่างกัน 12 ชั่วโมง ฝั่งยุโรปก็น่าจะห่างจากฝั่งอเมริกา 6 ชั่วโมง ฝั่งเมืองไทยก็ห่างจากอเมริกา 12 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน ก็วันนี้พี่ป่าตื่นแต่เช้าเช้าไหมก็ไม่เช้าแล้วนะคะ <laughs> ก็หลังจากทำกิจกรรมพาน้องสาวมาจากรัฐนิวแฮมเชอร์มาหาอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละค่ะ เมื่อวานพี่ป่าตื่นตี 4ก็ไปส่งน้องที่สนามบินตี 4:30เนาะ วันนี้ก็เลยมีเวลามานั่งคุยอยู่หลังบ้านค่ะ กินกาแฟด้วยกันนะคะ แต่เช้า ก็คือให้เห็นทุกมุมของชีวิตพี่ป่า หน้าไม่ล้างก็ยัง <laughs> มานั่งคุยกับพี่ๆน้องๆได้แต่เช้า ก็คือวันนี้อันจะพามาดูผักว่ามันพัฒนามีอะไรขึ้นเติบโตมาบ้าง แล้วก็จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งคือกำลังใจค่ะ แล้วก็พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนเนาะ เวลาเราเข้าไปดูคลิปใครก็ตาม เห็นเขามีอาการแบบกังวลใจหรือเหมือนไม่สบาย การคอมเมนต์ให้กำลังใจสำคัญนะคะ บางทีการคอมเมนต์ของพวกเราเองนะเราก็เอาพลังบวกให้กันน่ะ มันก็จะเรียกสติด้วยกันได้ว่ามีคนให้ความสำคัญ มีคนแคร์ความรู้สึกเรา อันนี้ก็ทำจากความรู้สึกเราจากใจเราเนาะ พี่ปาก็เลยไปเห็นน้องคนหนึ่งเนาะ เขาก็เอาคอมเมนต์พี่ปามาอ่านที่พี่ปาไปให้กำลังใจเขาแหละ ไปให้กำลังใจเขา เพราะว่าพี่เห็น 2-3 คลิปของเขารู้สึกว่ามีความเหนื่อย สุขภาพไม่ดี มีความเหนื่อยแล้วลา แล้วทำให้เขาแบบในสิ่งที่เขาพูดออกมาน่ะ คือเขามีความเครียดแล้วก็กังวลนะคะ แล้วก็พี่ก็เลยไปให้กำลังใจแกด้วยการคอมเมนต์ แล้วก็พี่ก็ดีใจนะคะ ที่น้องเขาเอาคอมเมนต์ของพี่มาอ่านซ้ำๆเพื่อจะเตือนสติ พี่ก็มีความรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าอะไรก็ตามที่เราได้ทำไปมันเป็นส่วนเล็กๆก็ช่าง มันทำให้เขาได้สติแล้วเขามาแก้ไขอ่ะ มันก็ทำให้ชีวิตเขามีความสุขขึ้น อะไรก็ตาม ถ้าเราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว ถ้าเราทำให้เขามีความสุขได้ เราก็ดีใจนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะ ในโลกโซเชียลเราอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้จักเรา <coughs> ไม่มีใครเห็นหน้าเรานะคะ เพราะฉะนั้นการคอมเมนต์อย่าเอาความสนุกอย่างเดียวและความสะใจ ชีวิตคนน่ะมันต้องการกำลังใจทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนอยู่ ยุโรปอยู่อเมริกาอย่างพวกพี่อยู่เมืองนอกมาทำมาหากินใน เมืองหนาว ในต่างแดนในไกลบ้านน่ะ เราไม่มีใครมาเข้าใจเราเท่าตัวเราหรอกค่ะ แล้วก็คนที่อยู่เมืองนอกหรืออยู่ แถบยุโรปแถบอเมริกาด้วยกัน ว่าเราเจออะไรมาบ้าง เรากว่าจะมานั่งคุยเจ้ยแจ้วอยู่อย่างเงี้ยน่ะ เราผ่านอุปสรรคอะไรมา คนที่มองเราน่ะ เขาจะมองตอนที่เรามีความสุขแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าตอนเรามีความทุกข์เขาก็อาจจะเหยียบเราซ้ำเพราะฉะนั้น กำลังใจสำคัญนะคะ ทุกคนก็ ส่งกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็เวลามีใครคอมเมนต์อะไรดูเหมือน เวลามีใคร ทำคลิปอะไรแล้วดูเหมือนเขากังวล หรือเขามีความ พูดวนไปวนมานะเราหาคำพูดที่ไปช่วยเขาให้เขาฟื้นฟูจิตใจ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการอยู่เมืองนอกนะการที่เราไปพบ ที่เมืองไทยเราถ้าการพบจิตแพทย์นึกว่าเราเป็นคนบ้าเนาะ แต่อยู่เมืองนอกนะการพบจิตแพทย์หรือคบคนที่มาฟังเราคุยนะเราต้องจ้างเขาแพงมาก คนไทยเราโชคดีที่เราชอบเล่าชอบคุย ถ้ามีเพื่อนแล้วเราคุยให้เขาฟังนะเขารับฟังแล้วเราก็เป็นผู้รับฟังที่ดี แล้วก็ ไม่ว่าเพื่อนคนไหนมีปัญหาอะไร เราเป็นผู้รับฟังที่ดี เราก็ช่วยเขาได้นะคะ ดีกว่าไปจ้างเขาฟังเรานะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนไทยในต่างแดน แม่บ้านในต่างแดน คนทำมาหากิน ในแถบยุโรปในแถบอเมริกา ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เมืองไทยเจอประสบปัญหาชีวิตอะไรพี่ปาก็ ฝากให้ทุกคนน่ะ ตั้งสติแล้วก็คิดให้ดีๆนะคะ ก็คือ ลุกขึ้นยืนเพื่อตัวเอง อย่าทำเพื่อคนอื่นจนลืมดูแลตัวเองนะคะ ก็สำคัญมากคือกำลังใจ ไม่ว่าใครจะบอกคุณว่าสู้ๆสู้ๆนะ ถ้าคุณไม่สู้มันก็ไม่มีผลอะไร คนที่จะดูแลตัวเราเองได้ดีที่สุดคือตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำพูดอันใดอันหนึ่งเล็กๆน้อยๆถ้าเราพูดแล้วสะกิดใจให้เขาเปลี่ยนแปลงไป ให้เขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เราก็ดีใจนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไปดูนี่เลยค่ะ ไปดูผักบ้านพี่ว่ามีอะไรมั่ง
ดอกไม้ค่ะ ก็ที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกเอง เราซื้อมาเป็นกระถาง อย่างเงี้ยนะคะ เราซื้อมาให้เป็นวันเกิดของคุณย่าประดับไว้ในบ้าน แต่ทีนี้เขาดอกเขาเริ่มโรยรา พี่ก็เลยเอาออกมานอกบ้านนะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็หอมมาก หอมชื่นใจจริงๆค่ะ สีสันเขาก็สวยนะคะ เริ่มจะปลูกต้นไม้ก็เอามา ยังไม่ได้ทำความสะอาดใบไม้เลยค่ะวันนี้ นี่คือดอกไม้อีกต้นหนึ่ง มาดูผักพี่สิคะ หลังจากอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้ออกมา <laughs> อันนี้ออร์แกนิกจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะดูหนอนเจาะหนอนกิน ก็ผักก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยสดใส เพราะว่าไม่ได้ออกมาดู ส่วน อันนี้คือผักชีบ้านเรานะคะผักชีบ้านเราพี่ปาก็กินไม่ทันก็ปล่อยให้เขาออกดอกอย่างเงี้ยค่ะ ดอกขาวสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะนำเสนอจะมีหนอนเจาะอยู่บ้างนะ หนอนเจาะอยู่บ้างค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่ยาอะไรเราทำกินเองเนาะอันนี้คือใบชะพลู กำลังงาม ก็มีหนอนมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นี่ก็นำเสนอ มาดูโอ้ยผักบุ้งพี่รากเขาคาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้มาดู <laughs> เขาก็ขึ้นให้พี่แล้วนี่เลยนี่เลยโอ้เขาแตกหน่อแตกยอดแตกกิ่งมาแล้วสะระแหน่ บางกระถางก็ จะมีหน่อนู่นนี่นั่นโผล่มาบ้างอยู่ เนี่ยค่ะหน่อโผล่มายังไม่โผล่อะไร อันนี้ก็ พี่ปาก็เอาไว้ในนี้ค่ะในกระถางเผื่อวันใดวันหนึ่ง เราโยกย้ายบ้านเราก็ ไม่ต้องไปลงดินเนาะคือใบ มะกรูดใบใหญ่อยู่หน้าบ้านค่ะ ว้าวไม่คิดว่าเขาจะกลับมาเนี้ยทุกคน ขออภัยนะไม่มีขากล้องค่ะ <laughs> ก็เอาไปลืมไว้บ้านเพื่อนนี่คือผักกระแยง ผักกระแยงเขากลับมาแล้วฤดูกาลเขากลับมาแล้วเดี๋ยวไปดูผักต่อทางนู้นเลยค่ะไปดูซิว่ามีอะไรมั่ง อันนี้ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยค่ะ ผักใบเลื่อยพี่ต้องเด็ดออกดอกออกเพราะยังไม่อยากให้เขาออกดอกให้เขาแตก นิ่นๆไปเยอะๆก่อนอันนี้คือใบเลื่อยส่วนผักชีที่ปลูกใหม่ก็งามมากเลยได้แยกกระถางค่ะทั้งงานผักชีลาวผักชีไทยพี่ปลูกปนกันค่ะ เนี่ย ปนกันเลยอันนี้ก็อีกผักชีที่ปลูกรุ่นแรกก็เริ่มออกดอกก็เก็บไว้เนาะปีหน้าจะได้ไม่ต้องซื้อพันธุ์ซื้อเม็ด เนี่ยเริ่มขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นแมงลักแมงลักปีนี้น่าจะไม่ได้เยอะอะไร แต่เขาก็ขึ้น มีแมงลักอยู่ 2-3 ต้นค่ะ นี่ก็เริ่มขยายลงมากระถางเล็กแล้ว เนี่ยค่ะส่วนถั่วพี่ก็ลงดินไป2กระถางค่ะ ปลูกครั้งแรกอันนี้คือเขาเรียกว่า ถั่วสีม่วงใช่ไหมคะ ถั่วพุ่มก็อันนี้ก็น่าจะอีก ไม่เกินเดือนก็น่าจะได้กินแล้วพุ่มนี้กระถางเดียวเนี่ยค่ะแต่อีก2กระถางนั้นก็เพิ่งจะเอาลง ส่วนมะเขือเทศก็ คอยดูว่าเขาจะติดลูกไหมก็คือโอ้ยหนอน พี่หนอนจ๋าขออภัย ก็คือเราไม่ฆ่าเขาแต่เราหยิบออกเฉยๆ <laughs> อันนี้ก็คือ อีกต้นหนึ่ง ส่วนนี้พี่แยกออกมาแยกกระถางเขาก็เลยยังไม่ได้โตเขาก็ ซบเซานิดหนึ่ง แต่กระถางนี้เขาก็โตแล้ว เนี่ยค่ะก็คืออีกมุมหนึ่งของผักพี่ในช่วงนี้ฤดูการเริ่มจะกลับมาแล้ว ต้นนี้อยากนำเสนอมากพี่ปาจะเป็นคนที่อยากกินอะไรก็ปลูกต้นนั้น อันนี้คือ ต้นพลับปลูกมา3 ปีแล้ว ปลูกกิ่งเขาเพราะว่า ซื้อกิ่งตอนมา ปลูกก็ย้ายเข้าบ่อยเหมือนกัน ช่วงนี้ก็คือจากโซนนี้ไปทางนู้นอะไรไม่ค่อยขึ้น เพราะมีร่มแล้วก็รากไม้ อันนี้คือลูกพลับ ก็เห็นเขาตุ่มๆออกมาตุ่มหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวให้ดู โอ้ยอย่าเพิ่งลม เห็นไหมคะดอกเขาเนี่ยค่ะ ที่พี่ปายชี้อะค่ะ เนี่ยค่ะก็มีดอกดอกหนึ่งอยู่ เนี่ยค่ะ ดอกเขาดอกหนึ่ง ก็จะติดหรือเปล่า อันนี้ปีแรกที่ก็เห็นตุ่มๆดอกๆออกมา ก็ปลูกค่อนข้างจะเยอะอยู่ ส่วนใบโหระพาพี่ไม่ค่อยได้กินเนาะ ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวบ้างใส่ผัดอะไรอย่างเงี้ยให้สามีบ้างก็เลยไม่ได้ปลูกทุกปี เพราะว่าโหระพาเป็นผักที่ทนหนาวเขาอยู่อย่างนี้ตลอด พี่ปาก็ไม่ค่อยได้ปลูกแค่กระถางเดียวนี้ ก็กินแบบ กินไม่หวาดไม่ไหวค่ะ มานั่งตรงนี้แล้วหอมมากเลยดอกไม้ โอ้ยชื่นใจชื่นใจ <laughs> นั่งแล้วหอมหอมมากเลย เนี่ยค่ะ อีกมุมหนึ่งของบ้านพี่ค่ะ ก็ พามาดูก็คือต้น โรสแมรี่ ปลูกแล้วปลูกเลยเขาก็อยู่อย่างเงี้ยใหญ่โต ก็บางวันพี่ก็จะตัดใส่แจกันเอาไว้ในห้องน้ำจะหอมมากคือต้นโรสแมรี่ ส่วนโซนนี้ก็คือ ยังไม่ได้มาทำความสะอาดดอกไม้กำลัง จะบานเลยนะ อันนี้คือ สุดยอดมากเลย ดอกไม้พี่โซนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยววันหลังพี่ปาถึงจะพามาดูนะ ก็ เนี่ยค่ะมาเล่าง่ายๆสบายๆเนาะทุกคนค่ะก็ คนที่ทำ YouTube ก็ดี บางครั้งการทำ YouTube ของเรา เราก็ได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรจริงๆ ทำโซเชียลนะคะ เราก็ อีกอย่างอย่างแม่บ้านอย่างพี่เนาะอยู่เมืองนอก เราทำทุกอย่างหมดแล้ว เราก็มีเวลาว่างทางเดียวที่จะช่วยได้ ก็คือฟัง ดู YouTube ฟังธรรมะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ จะช่วยเราได้มากเลย ก็พบปะเพื่อนบ้าง แล้วก็มีเรื่องอะไรนะบางคนก็ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่เล่าปัญหาให้ครอบครัวฟัง กลัวเขาทุกข์ไปกับเรา หรือยังไงเขาก็แก้ไขช่วยเราไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ เก็บความเก็บมากเกินไปจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกเล่าแบบ ให้เพื่อนสนิทฟัง แล้วก็ เพื่อนก็บางทีก็ต้องกลายเป็นเพื่อนที่แบบ เป็นผู้ฟังที่ดี คนบางคนเขาก็เล่าเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะให้เราออกความเห็น เขาอยากระบายความรู้สึก เขาอยากให้เราเป็นผู้รับฟังที่ดี
เพราะฉะนั้นเป็นการผู้รับฟังที่ดี มันจะดีมาก แล้วก็อันไหนที่เราคิดว่าเราพูดไปแล้วช่วยให้เขามีสติเราก็พูดนะคะ เพราะฉะนั้นก็การเป็นเพื่อนที่ดี ถ้ามีเพื่อนเตือนสติเรื่องอะไรอย่าโกรธกันนะคะ เตือนให้มันพอเหมาะพอสม แล้วก็ดึงสติกันพอเหมาะพอสมช่วยเหลือกัน เพื่อนมนุษย์นะคะ เราเป็นชาวพุทธบางทีเราคิดว่าเราเป็นนักทำบุญ เพราะฉะนั้นการทำบุญที่ดีคือดูแลจิตใจ นี่มันสำคัญนะคะ ได้บุญเหมือนกัน ก็คือดึงสติตัวเอง ดึงสติเพื่อน แล้วก็เพื่อนๆเองก็ คอยสอดส่อง ดึงสติ ต่อกันนะคะ ช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจกันนะคะ ทุกคนค่ะ ชีวิตบนโลกใบนี้มันสั้นนัก บางคนก็ มันสั้นนัก มันไม่มีใครหรอกนะ ไม่มีสักกี่คนหรอกนะคะ ที่จะอยู่ถึง100 ปี เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปเข่นฆ่ากัน ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือด้วยวาจาด้วยอาวุธอะไรกันแล้วแต่ไม่ต้องไปทำค่ะ เกิดมาถึงเวลาก็ตายเอง เพราะฉะนั้นการที่เรา คิดดีทำดีทำให้สุขภาพเราก็ดีนะคะ คนที่สุขภาพไม่ดีหลายๆคนก็พี่ป๋าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่ป๋าเองก็เป็นคนสุขภาพไม่ดี เรื่องการกินการอะไรเราก็ต้องระวังนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนชาว YouTube ก็ดีแฟนคลับFC ทุกคนนะคะ ก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็พี่ปาก็คงจะยาวไปแล้ววันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย